กูไม่เข้าใจทำไมเพื่อนต้องมีแฟน มีแฟนมีข้อดีตรงไหน นี่กูไม่ได้ฉุนนะเว้ย กูไม่ได้อิจฉาด้วย กูแค่พูดตามหลักความเป็นจริง มึงคิดดูนะ เวลาจะข้ามถนนทีอ่ะ ต้องลากจูงกันไปกันมา เป็นอะไร มึงเป็นอะไรกันคนเราชนตายทั้งคู่เลยห่าแล้วเป็นอะไรกันทำไมต้องเดินต้องจับมือกัน เนี่ยจับมือกันทำไม มึงเดินคนเดียวไม่เป็นหรอ มึงเดินจับมือเนี่ย มึงเดินเป็นไหมแล้วมึงเป็นอะไรกัน ต้องคุยโทรศัพท์กันเป็นชั่วโมงสิบสิบชั่วโมงแล้วก็แคปมา เป็นอะไร กูคุยกับเพื่อนห้านาทีกูก็วางแล้ว มึงเป็นอะไรกัน พ่อแม่เนี่ยเสียตังค่าโทรศัพท์มาเนี่ย มึงเคยคิดถึงบุญคุณไหม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงเนี่ย มึงเอาค่าโทรศัพท์มาคุยกับแฟนมันใช่เหรอวะ คิดดิ แล้วทำไม เป็นอะไรกันต้องถ่ายรูปคู่ เป็นร้อยเลยพี่อะ เป็นอะไร หน้าต้องชิดกัน มึงเป็นอะไร มึงเป็นแฟนเหรอ มึงตัวติดกันเหรอ มึงเกิดมาทำไม เกิดมาจากท้องพ่อแม่เดียวกันเหรอ กูไม่ได้อิจฉา กูสงสัยหัดถ่ายคนเดียวมึงนะรูปอ่ะแหมทำไมเป็นตั้งคบกันโธ่เดี๋ยวเลิกกันก็เอาออก เดี๋ยวสถานะมึงก็โสดแล้วเป็นไร ต้องสะพายเป็นอะไรรำคาญลูกโป่งลูกโป่งเจาะก็แตกแล้ว แพงก็แพง เอารูปแปะเต็มห้องแปะทำไม รูปพ่อแม่เคยแปะไหมเนี่ยคบกันเดือนหนึ่งเหมือนคบกันสามปีขายมอเตอร์ไซค์ตุ๊กตาไปให้โธ่แม่งคบกันเดือนหนึ่งให้ตุ๊กตาคบกันสามเดือนไม่ซื้อบ้านพร้อมที่ดินเลยเหรอวะ นี่กูไม่ได้อิจฉานะกูสงสัยรำคาญพวกมีแฟนหัดอยู่คนเดียวซะบ้างนะ จะได้ไม่เป็นภาระของโลก ไม่ได้อิจฉาแต่เป็นไร เป็นไรกัน เป็นไรกูเนี่ยเป็นไร